ลิเกประเทศไทยครับเสียงปรบมือเป็นกำลังใจ นางเอกกวางขาวอเนกลาภ นี่แหละครับพบและสัมผัสนางเอกกวางขาวลูกสาวนายก ดาวตลกที่น่ารักในยุคนี้ครับฝากบทบาทการแสดงของโอมี่
กระท่อมผุผุ ไม้ ไผ่ เป็นที่อาศัย ของสาว เสือมุกหมอน ของเก่า เห็นเพียงแสงดาวสรัว ต้องหนุนหมอน ขอนไม้ จนร่างกายช้ำบอบ มันมีแต่ป่า ล้อมรอบเพราะไม่มีขอบ มีรั้ว พอฟ้า ร้องเสียงลั่นใจแม่ หวัน ระรวง
ขอบพระคุณมากๆนะครับรางวัลน้ำใจ
พาไป เจาะหู
มอบให้กับน้องกวางขาว
หนูมี รู สองรู แต่ไม่มีตั้งหู จะใส่ หนูเจา
งรู ไม่ได้ใส่ตู ไม่รู้จะ
ขอบพระคุณมากๆเลยนะครับ
รู้ไว้ทำไม
ดาวตลกโอมี่
แหม ณัฐพร
ว่ายังไงจ๊ะพี่
พอตื่นเช้ามาเนี่ยรู้สึกว่าหน้าตามันสดชื่นเหลือเกินนะวันเนี้ย
สดชื่นอะไรฉันยิ่งไม่สบายอยู่เนี่ย
นี่ขนาดไม่สบายนะเนี่ยไม่สบายขนาดหน้าตายังดูมีสีสันขนาดนี้เอาอย่างนี้ก็แล้วกันถ้าเกิดว่า
ใช่
ไหนๆก็ไหนๆนะวันนี้ไปตลาดเป็นเพื่อนพี่ไหม
พี่จะไปซื้ออะไรล่ะ
ฮะ
จะไปซื้ออะไร
เอ้าก็เนี่ยเขาบอกว่ามันมีงานกาชาดที่สวนลุม
รับรางวัลด้วยครับขอบพระคุณมากๆเลย
เขามาเก็บเงินกู้หรือเปล่าเนี่ย
อะไรคะ
อ๋อไม่ใช่
ขอบพระคุณมากๆ
ขอบคุณนะคะ
อ๋อ ขอบคุณนะ
เขาบอกว่าที่สวนลุมมันมีงานกาชาดใช่ไหมล่ะแล้ววันนี้มันจะมีลิเกของชมรมลิเกแห่งประเทศไทยอ่ะเขาบอกว่ามีนางสองคนสวยสวย
จริงเหรอ
คนที่เป็นนางเอกที่มันออกด้วยกันน่ะ
โอ้นี่นางเอกเขายิ่งว่าสวย
ใช่
ถ้าอย่างนั้นฉันก็อยากรู้จักเหมือนกัน
และ อีกคนเป็นเพื่อนนางเอกก็สวยพี่อยากจะไปดูหน้าหน่อยว่ามันจะสวยขนาดไหน
เหรอ เดี๋ยวฉันพาพี่ไปเที่ยวแล้วกันนะ
ถ้าอย่างนั้นพาพี่ไปหน่อยนะ
ได้จ้า
ความสวย ความสามารถ ขอฝากบทบาทของกวางขาวอเนกลาภครับไว้ในความเมตตา
แต่พี่ว่าเราต้องรีบไปไวๆนะเดี๋ยวไม่มีที่จอดรถ
เดี๋ยวรีบไปเดี๋ยวรีบไป ฝากเสียงสำเนียงอ่อนหวานกราบลานแฟนๆไว้ก่อน กวางขาวมาขอ วอนกวางขาวมาขอ วอนอย่าลืมเสียงอ่อน กวางขาวนะแฟน
แต่ตอนนี้ไม่รู้ว่ารถพี่โดนล็อกล้อไปยัง
ขอบคุณเจ้าภาพใจดี ไมตรีที่มีเหนียวแน่น ไกลไกล หาไปต่างแดนไกลไกล หาไปต่างแดนอย่าลืมนะแฟนกระทรวงวัฒนธรรม
ขอบพระคุณรางวัลน้ำใจ
ไปดีกว่านะ
การต้อนรับครับให้กับนางเอกกวางขาวพี่น้องครับ
เขาบอกว่าถ้าเข้าประตูหนึ่งแล้วเดินไปเรื่อยๆเดี๋ยวเจอเลย
ศิลปินมากมายคืนวันนี้นะครับ